เป็นเหมือนกันหมดยันสำนักงานเขต อืม กูจะไปทำบัตรประชาชนก็โดนทำไมอันนี้เตรียมเอกสารมาไม่พร้อมเลยด่ากูสรุปเป็นเจ้าหน้าที่หรือเป็นโคตรพ่อโคตรแม่กูเนี่ย ฮะมึงด่ากูได้ตลอดเวลาเออทำไมไม่ถ่ายเอกสารบอกแล้วไงบัตรประชาชนเซ็นตรงนี้สิทำไมไม่เซ็นไปเซ็นอะไรตรงนู้น เนี่ยเอาอันนี้อันนี้อันนี้สิโน่นไปติดต่อตรงนู้นก่อนแล้วค่อยเดินกลับมาใหม่เออไปติดต่อตรงนู้นช่องนู้นใช่ไหมครับตรงนู้นใช่ไหมก็ตรงนู้นแหละตรงนู้นคือตรงไหนครับออกไปซ้ายหรือขวาไปตรงนู้นแหละไปก่อนลูกออกไปคนอื่นต่อแถวอยู่รออยู่เอา ก็กูไม่รู้ มึงอยู่สำนักงานเขตนี้เหมือนกินอยู่นอนหลับหลับนอนเหมือนบ้านมึงแล้ว มันไม่ต่างจากบ้านมึงเลยถ้าเป็นกูกลับไปนั่งบ้านกูก็ต้องรู้เหมือนมึงแต่นี่กูเป็นคนมาติดต่อกูไม่รู้นี่กูไม่รู้จักสถานที่ขี้ขี้เที่ยวอยู่ตรงไหนห้องน้ำอยู่ตรงไหนแผนกไหนอยู่ตรงไหนกูจะรู้ได้ไงกูไม่ใช่มึง ผมเมาแล้วเผลอตัวไปมีอะไรกับแฟนเพื่อนบาปไหมครับ ผมอยากรู้จากใจจริงครับอาจารย์ก็บาปสิ มึงอย่าใช้คำว่าเผลอ มึงตั้งใจเอากันอย่าใช้คำว่าเผลอเลย พวกมึงเนี่ยมันเลี่ยงมันเลี่ยงเก่งอะนะหลบเลี่ยงเก่ง เออ ทำไมมันเผลอผุบเข้าไปเหรอ มึงนอนนอนอยู่แล้วมันไหลเข้าไปเองอย่างนี้เหรอ มึงถึงใช้คำว่าเผลอได้ไหนมึงตอบกูสิ อะ คือมึงอยู่หน้าประตูเขาอยู่ในห้อง แล้วมึงก็เผลอพรวบเข้าไปเองอัตโนมัติ เผลอ เดินเดินผ่านปุ๊บมันผุบเข้าไปหรือยังไง มึงไปเอากันกับเพื่อนแฟนเพื่อนมึงมึงบอกเผลอ มึงเจตนาเอากันมึงจะเผลอได้ยังไงถ้ามึงเผลอมึงต้องใส่ไม่ถูกที่ถูกทางหรอก จะใส่หาอะไรถูกที่ถูกทาง เออ มีคนบอกว่านอกใจเกิดจากการไม่ตั้งใจ อาจารย์ช่วยตอบหน่อยครับมันมีเหรอวะนอกใจแบบไม่ตั้งใจอธิบายให้กูฟังหน่อยก่อนมึงจะเอาคำตอบจากกูมึงเอาคำตอบมาตอบกูก่อนว่าการนอกใจแบบไม่ตั้งใจคือยังไง อ่ะ คนเรามันจะนอกใจมันต้องตั้งใจสิมันจะไม่ตั้งใจยังไงวะ มึงจะประพฤตินอกใจสามีภรรยามึงเองมึงต้องตั้งใจในการประพฤตินอกใจ
อาจารย์คะเขาบอกว่าเอาเกลือใส่กระเป๋าแล้วจะทำให้มีเงินเยอะขึ้นใช่ไหมคะ
มึงก็เทลงไปสิมึงมึงไปสมุทรสาครนะสมุทรสงครามไปก็ขายเกลือนะมึงไปซื้อยกกระสอบมา เทให้มันเต็มบ้านมึงอ่ะมันจะได้มีเงินไง มึงเอาเงินทั้งหมดในชีวิตมึงไป